โอ้โห ถ้าไม่ใช้งานขอได้เปล่านะครับ โอ้แอสตันวิลล่าครับจ้องสอยแอมเบริกลาปอร์ตครับมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกเลยว่าแอสตันวิลล่าครับสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับอายเมริกลาปอร์ตครับปราการหลังตัวเก่งของแมนซิตี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แอสตันวิลล่าเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจครับเมื่อคว้าตัวไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นเลยทำให้อูไนเอเมรี่เนี่ยได้รับการหนุนหลังอย่างเต็มที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับคว้าตัวยูริเตลมันเนี่ยกองกลางจากเลสเตอร์แบบไม่มีค่าตัว และตอนนี้พวกเขาเบนเป้าหมายหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ โดยมีเปาตอเรสอดีตลูกทีมของอูไนเอเมรี่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตยังก็ตามครับรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าแอสตันวิลล่าอยากได้ลาปอร์ตครับซึ่งอาจได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากแมนซิตี้มาร่วมทีมเหมือนกันนะครับดาวเตะวัย 29 ปีอย่างลาปอร์ตออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ 14 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ 2022-2023 กองหลังทีมชาติสเปนคนนี้เหลือสัญญาอีก 2 ปีเพราะงั้นแมนซิตี้ครับไม่ได้เร่งรีบที่ต้องขายเขาออกไปแต่ลาปอร์ตเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเอง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับทีมชาติได้นะครับด้วยการที่แอสตันวิลล่าได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแม้ว่าจะเป็นถ้วยเล็กก็ตาม แต่พวกเขาได้เปรียบกว่าสเปอร์นะซึ่งถูกลาปอร์ตปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของอาเมริกลาปอร์ตนะครับแอสตันวิลล่าอยากใช้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ต้องมาตามยาวๆเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปครับผม